นะคะ ถ้าเพื่อนๆสมัคร FBS นะคะ ภายใต้ลิงก์ของเรานะ เรามีโปรโมชั่นสุดคุ้มมาให้เพื่อนๆ ลองฟังดูก่อนนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเพื่อนๆเริ่มฝากที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ เพื่อนๆจะได้เสื้อยืด FBS นะคะ เนื้อผ้าดีๆ สุดเท่ไปใช้เลยนะคะ ฝาก สามร้อย เหรียญได้ Power Bank นะคะ คุณภาพเยี่ยมมากจาก Xiaomi นั่นเอง และถ้าฝาก หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไปนะคะ ได้ครบหมดเลยเสื้อหมวกร่มพรีเมียมนะคะ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษในการรัน อี เอ ฟรีนะคะ กับเรานะคะ โดยไม่ต้องเสียค่า วี พี เอส เพราะเราจะเป็นคนรันให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะ ได้ของแถมจากการฝากเงิน ซึ่งปกติเพื่อนๆก็ฝากเทรดกันอยู่แล้วถูกไหมคะ นอกจากนี้เรายังมีทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีกก็คือเพื่อนๆนะคะ หลังจากฝากเงินเพื่อนๆได้เข้าห้อง Signal ของเรานะคะ ฟรี หนึ่ง เดือนเต็มๆนะคะ ซึ่งห้อง Signal เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีการวางแผนเทรดประจำวันให้กับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เป็นการเทรดทองนะคะ ซึ่งความแม่นยำเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดตามเราก็พอจะรู้ว่าแม่นยำประมาณไหนนะคะ คำว่า หนึ่ง เดือนคืออะไรนะคะ ถ้าพอร์ตยัง active อยู่เรื่อยๆ มีการเทรดนะคะ เพื่อนๆก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ แค่นั้นเองเงื่อนไขง่ายมากนะคะ นอกจากนี้ทุกการเทรดมี rebate คืนนะคะ rebate เนี่ยจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของ spread นะคะ และรวมกันเข้าทุกวันจันทร์ตอนเช้านั่นเองนะคะ พอร์ต FBS มีดีตรงไหนนะคะ ต้องบอกว่า FBS เนี่ยเปิดมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมามากกว่า สิบ ปีแล้ว และเขาไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของการฝากถอนนะคะ นอกจากนี้เขามีบัญชีที่เป็น Swap ฟรี และมีบัญชีเซ็นนะคะ น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ใช้ในการเทรด แล้วก็รัน อี เอ นั่นเองนะคะ ทำไมถึงเราเลือก FBS นะคะ อย่างแรกเลย FBS เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ที่ทำตลาดในเมืองไทยมาเกิน สิบ ปีนะคะ แล้วก็มี rebate คืนนะคะ แล้วก็มีของแถมจัดเต็มนั่นเอง ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีกับเราใช้ Partner Code นะคะ สี่หนึ่งสี่สี่เก้าหนึ่ง หรือว่าเพื่อนๆจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยเพื่อนๆแอดไลน์ไปที่ ไลน์ แอด KruJeab Forex นะคะ จะมีแอดมินคอยช่วยเหลือตลอดนั่นเองนะคะ โอกาสพิเศษแบบนี้เรียกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ โดยการใช้พอร์ต FBS นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ เพื่อนๆจะต้องพิจารณาในการเทรดทุกครั้งอย่างรอบคอบนะคะ ไม่งั้นอาจจะพาให้พวกเราเสียหายได้ และทุกครั้งที่ตัดสินใจเปิดพอร์ตต้องย้ำไว้เสมอเลยว่าความเสี่ยงเกิดขึ้นเมื่อเกิดการเทรดนะเพื่อนๆ ย้ำไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่ม สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ต้องบอกว่า คือในห้องอ่ะ ให้เข้า order buy แบบ ปัจจุบันทันด่วนในโซนประมาณ สามสามแปดแปด สามสามแปดแปด โดยประมาณนะคะ แล้วก็ให้เก็บกำไรที่ สามสี่สองสี่ จะถึงแล้วพี่น้องนะคะ เอ้า ลุ้นกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ เข้ามาแล้วนะคะ ก็ อันนี้แล้วแต่เลยนะ โหย มาถึงจุดแนวต้านนี่ ฉันก็ไม่ค่อยอยากจะบายในไลฟ์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ถามว่าราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอีกหรือเปล่านะ ก็ต้องตอบว่ามีนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ จะต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องพูดกันอีกเรื่องนึง คือพรุ่งนี้อ่ะนะคะ น่าจะต้องเป็นหน้าที่ของคุณก๊อตนะ ที่จะมาไลฟ์ในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มแทนเรานะ เพราะว่า เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีธุระนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มาไลฟ์กับเพื่อนๆในช่วง หัวค่ำนะ เออ จะเป็นหน้าที่ของคุณก๊อตแทนนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆก็ติดตามคุณก๊อตได้นะ เพราะว่าวันนี้แกก็พาไปทำกำไรเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะคือแผนการที่อยู่ในห้อง ห้องซิกเนาะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอ สามสามสองสี่ นะคะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึงแนวต้านตรงนั้นหรือเปล่านะคะ อาจจะ ลุ้นแหละ หรือตอนนี้ราคาจะติดแนวต้านแล้ว มีโอกาสที่อาจจะ เรียกว่ายังไงอะ มีโอกาสที่อาจจะย่อได้ เออ มีโอกาสที่อาจจะย่อได้นะคะ มา <laughs> คุณหญิง คุณหญิงทักแบบนี้ไม่กล้าบายแล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปิดอีกพอร์ตหนึ่งก่อน สักครู่หนึ่งนะ มา สักครู่ สักครู่นะคะ ก็ต้องเป็นออเดอร์เพื่อความบันเทิงไหม เออ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เดี๋ยวรอ รอ รอกราฟนิดนึง เพราะว่ามองไว้เนี่ย โซนนี้มันคือแนวต้านแล้วนะคะ มันคือแนวต้านแล้ว แล้วยังไงดี ราคามันขึ้นมา หนึ่งหมื่นสองพัน จุด เดี๋ยวเปิด ดูลักษณะของกราฟแป๊บหนึ่งนะคะ ดูช่วงราคาเนาะเพื่อนๆดูตรงนี้ ขึ้นไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย จุด อ่า นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย จุด ถามว่าราคามีโอกาสย่อหรือไม่ คำตอบคือ ก็มีนะ ราคาขึ้นชันขนาดนี้นะคะ เออ ราคาขึ้นชันมากๆเลยนะคะ อาจจะ ยังไงดี ก็มีโอกาสที่จะไปชน ยากเนาะนะคะ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์นี้ โอ้ ยากแท้ ถ้าจะบายก็ไม่กล้า จะเซลก็ไม่กล้าอีก อย่างเงี้ย เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหม อืม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ แต่ตอนนี้เรา เรา ที พี ไปแล้วหนึ่งไม้นะคะ คือ ต้องบอกแบบนี้ว่าในห้องซิกอะ ในห้องเทรดอะ เราให้เข้าไปแบบมันราคามันลงมาไม่ถึงแผนใช่ไหม เราก็เลยแอบบอกไปว่า เออ เข้าไอ้ตรงนี้เป็นไม้เสี่ยงภัยไปก่อน ก่อนทุ่มหนึ่งอะนะคะ แล้วก็มันก็เลย ทีนี้มัน มันขึ้นได้ ทีนี้สถานการณ์เดี๋ยวจะอย่างไร เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องแรกกันก่อน เอ่อ เพื่อนๆจริงๆอะ ประโยชน์ที่เรา ที่เราคาดหวังนะคะ ประโยชน์ที่เราคาดหวังก็คือที่เพื่อนๆมาฟังไลฟ์เราเนี่ยนะคะ ก็คือ คือหนึ่งแหละ เราอยากจะมาพูดในเรื่องของการสรุปข่าวสารที่จะส่งผลต่อราคาด้วย สอง ก็คือแผนเทรด สาม นะคะ จริงๆอ่ะเราก็ตั้งใจว่านะคะ ถ้ามันไม่ใช่จุดที่จะเข้าเทรด มันก็ไม่ควรเทรด ถูกไหม เหมือนที่คุณหญิงเตือนนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย mindset อาจจะผิดได้ คือถ้าสมมุติว่า มัน มันไม่ใช่จุดที่น่าสนใจที่จะเข้าเนี่ย เราพูดกันตามตรงมันไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้ เออ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยคิดว่า อ่ะ ในช่วงนี้นะคะ ราคามันพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ย มันทำให้ เรารู้สึกว่า ถ้าเราเข้าออเดอร์ไป แล้วมันขึ้นชันๆแบบนี้ มันอาจจะพาเพื่อนๆไปโดนลากได้นะคะ เราก็เลย อ่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน ถึงแม้ว่าเราอยากจะบายนะ แต่ว่าไม่เอาละนะคะ ก็ตามนี้ แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันดีกว่า อ่ะ เริ่ม เริ่มจากในเรื่องของนายเจอโรมพาวเวลก่อนนะคะ Fed Chair Powell Speak เนาะ ว่าเขาเนี่ยได้มีการพูดอะไรนะคะ เขาไปกล่าวเปิดงาน Integrated Review นะคะ of the Capital Framework for Large Bank Conference นะคะ ที่กรุงวอชิงตัน ดี ซี เนาะ หัวข้อหลักนะคะ ก็คือตรวจทานกรอบเงินกองทุนของธนาคารขนาดใหญ่ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในเรื่องของความเสี่ยง leverage อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ความเครียดในเรื่องของการทดสอบทางการเงินอะไรเงี้ย แล้วก็ย้ำว่าเฟดเนี่ยเปิดรับความเห็นนะคะ จากอุตสาหกรรมนักวิชาการแล้วก็ผู้กำหนดนโยบายว่าจะปรับปรุงอย่างไรให้ระบบทางธนาคารเนี่ยมีความแข็งแกร่งและยังแข่งขันได้นะคะ ไม่มี คือตอนนี้หลายๆคนเนี่ยก็จับตาว่าสิ่งที่นายเจอโรมพาวเวลเนี่ยพูดออกไปเนี่ยจะส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยหลีกเลี่ยงที่จะพูดในเรื่องของนโยบายการเงินโดยตรงนะคะ ตลาดดาวโจนส์นะคะ และดัชนีพันธบัตรปรับตัวเล็กน้อยก่อนพูดแสดงถึงความคาดหวังของนักลงทุนเนาะนะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีสถานการณ์อะไรนะคะ แล้วก็ลักษณะคือเน้นประเด็นในเรื่องของการกำกับดูแลธนาคาร แล้วก็กรอบการเงินของธนาคารใหญ่ ธนาคารขนาดใหญ่เป็นหลักเลี่ยงคำพูดเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยหรือทิศทางนโยบายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้มีผลอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Richmond นะคะ Richmond Manufacturing Index เนี่ยออกมาค่อนข้างแย่ แต่ว่าตัวเลขเนี้ยมันเป็น medium impact เนาะ ราคามันตัวเลขมันสวิงอะนะคะ มันไม่ได้เป็นค่ามาตรฐานที่จะแตกต่าง แต่มันก็แตกต่างกว่า forecast เยอะ แล้วก็แตกต่างกว่าครั้งก่อนเยอะ เป็นปัจจัยหนุนทองนะคะ ทีนี้สถานการณ์จะอย่างไรดี เราต้องบอกว่าณตอนนี้นะคะ คือถ้ามันเป็นเทรนขาขึ้นเยอะๆเนาะ ถ้ามันเป็นเทรนแบบเฮ้ยราคาวิ่งขึ้นต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มมีการเกิด bearish divergence คือราคาปรับตัวสูงขึ้นนะ แต่ indicator เนี่ยกลับไม่ปรับสูงขึ้น เขาเรียกว่าความขัดแย้งกันของ indicator อาร์ เอส ไอ เนาะ High ยกตัวสูงขึ้นแต่ High ของ indicator กลับไม่ยกขึ้นเป็น bearish ไม่ได้หมายความว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นแล้วมันเกิด bearish divergence นะคะ โอกาสที่จะพักตัวมีแต่ไม่ได้หมายถึงจะกลับตัวนะคะ และอาจจะไม่กลับตัวก็ได้ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเกิด bearish divergence ได้เรื่อยๆ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องระมัดระวัง ไม่ใช่เกิด bearish divergence แล้ว all in sell กันมานะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้สถานการณ์นะ แล้วยิ่งมันเป็นเทรนแบบนี้ โอกาสที่มันจะเกิดสัญญาณ bearish divergence ที่เป็นแบบหลอกเนี่ยก็อาจจะมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะคะอ่ะแนวต้านนะคะอยู่ที่ สามสี่สองสี่ สามสี่ห้าหนึ่ง นะคะ เราคิดว่านะ ถ้ามันเบรก สามสี่สองสี่ ตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ย มันมีโอกาสขึ้นไป test high คือ สามสี่ห้า ห้าหนึ่งจุดเจ็ดสาม ห้าหนึ่ง สามสี่ห้าหนึ่ง สามสี่ห้าสอง เนี่ย มีโอกาสได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันนิดนึงนะคะ โอเค คุณคนึงนิดสวัสดีนะคะ คุณพี่วิชัย คุณคุณคุณหญิงเตือนนะคะ แล้วก็ อาร์ อาร์ มันเริ่มไม่คุ้มชันแบบนี้ต้องมีแท่งสักแท่งที่กวาด อืมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันจบด้วย จะเรียกว่ายังไงอะ ถ้ามันจบกันด้วยแบบ แบบในลักษณะที่ ที่เรียกว่า แบบเฮ้ยเจรจาตกลงทางการค้ากันได้บาบาบาอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ราคามันปรับตัวขึ้นเนี่ย เพราะว่ามันมีความกังวลนะ ที่เหมือนกับว่าประเทศที่มีมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ อย่างเช่นญี่ปุ่น สหภาพยุโรปนะคะ หลายๆประเทศเนี่ยนะคะ ยังตกอินเดีย เม็กซิโก อะไรเงี้ย ยังเหมือนกับตกลง ข้อตกลงทางการค้ากับสหรัฐไม่ได้นะคะ ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวขึ้นนะคะ เพราะว่าเกิดความกังวลในเรื่องนี้ แล้วถ้าสมมติว่ามันยืนได้จริงนะเพื่อนมันอาจจะไปถึง สามสี่ห้าหนึ่ง นะคะ อันนี้บอกไว้ก่อน แต่ว่าลักษณะของ trend line เนาะ ถ้าเกิดว่าเราขยับ trend line นิดหนึ่งแล้วกัน อ่ะ เราลองอันนี้ออกเนาะนะคะ จริงๆมันก็มีโอกาสขึ้นแหละเพื่อนๆ อ่ะ ขยับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เลื่อนลงมา ก็โอ้ย โซนนี้อาจจะมีลุ้นย่อได้นิดหน่อยละมั้งนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบเทรดสวนเทรนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ ฝั่ง buy นะคะ จุดรับ สามพันสี่ สามสามเจ็ดห้า นะคะ <laughs> อะไรนะ คุณก๊อต buy all time คุณน้ำโมสวัสดีนะคะ คุณก๊อตบอกว่า ครูเอาเส้น สามสี่ ออกสี่หน่อย ออกหน่อยครับ ผม buy มาเหลือแค่ สามสี่ห้าหนึ่ง พอ ได้ได้ได้ เดี๋ยวออกให้ <laughs> อ่ะ นี่นะคะ อ่ะ ไปนะคะ ใครถือมาก็กันหน้าราคาเข้าแล้วก็ถือต่อไปก็ได้ ยังมีความคิดว่าอาจจะขึ้นไปได้แหละนะคะ แต่ก็ระวังหน่อยแล้วกัน เพราะว่ามันขึ้นมา หนึ่งหมื่นสองพัน จุดแล้วนะ เข้าใจใช่ไหม เออ มันขึ้นมาเยอะแล้วนะ หนึ่งหมื่นสองพัน จุดแล้วนะ อืมโอ้ย ตายราคาเนาะ ขึ้นแรงเนาะ แกว่าไหมนะคะ ไปต่อได้ครูเอาออกแล้ว <laughs> เอ้า เพื่อนๆนะคะ วันนี้ช่วงนี้ทำไมดูเงียบๆกันก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเรายังเทรดกันเป็นปกติ เรายังใช้ชีวิตกันเป็นปกติ ถูกไหม คือหนึ่งแหละนะคะ เราว่านะ อันนี้ชวนคุยเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเรา เราบอกก่อนว่าตอนนี้เรา เราปวดท้อง เออ เราเหมือนเป็นโรคกระเพาะนะคะ เยอะแล้วมีเยอะกว่า เออ นะคะ คืออย่างนี้ เดี๋ยวเราบอกว่า เดี๋ยวเราจะพูดเรื่องอะไรเราลืมไปแล้ว อ๋อ คืออย่างแรกเลยนะ เรารู้สึกว่า Facebook อะมันกดการมองเห็น มันปิดการมองเห็นเรานะคะ แล้วก็มันมีความแปรปรวนในเพจเยอะนะคะ อาจจะทำให้การมองเห็นของเพื่อนๆในเพจเนี่ยไม่ได้เยอะมากนักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็ตาม ตามใน เรียกว่าอะไรอะ ตาม ตามใน ไลน์ ก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะส่งลิงก์นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ แล้วก็คอยติดตามนะคะ เพราะว่าบางทีมันไม่ขึ้นฟีดนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆรับรู้ข่าวสารแล้วก็วางแผนเทรดไปด้วยกัน ถ้าใครอยู่ในห้องเทรดของเราเนี่ย เราว่าเพื่อนๆน่าจะพอทำกำไรกันไปได้แหละนะคะ คุณหญิงบอกว่าลากขา sell แล้วรอรอบลากขา buy ใช่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังหน่อย แล้วก็เข้าใจ ถ้าเราเข้าใจสถานการณ์นะคะ มันก็จะทำให้เราเจ็บตัวได้ไม่มากนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันต่อไป แต่เราคิดว่ามีโอกาสนะคะที่ ที่อาจจะเรียกว่ายังไงอะ อาจจะไปต่อได้นะคะ ใช่ คุณหญิงกินไม่ค่อยตรงเวลานะคะ คุณก๊อตน่าจะมีในไลฟ์คุณก๊อตน่าจะอยู่ใน YouTube นะ เออ น่าจะอยู่ใน YouTube กันนะคะ ถ้ามองใน Facebook อย่างเดียวจะมองเห็นไม่เยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วมีคนดูอยู่ใน YouTube เออ ไม่เป็นไร ค่อยๆไปนะคะ เราก็ค่อยๆทำไลฟ์เติบโตกันไปด้วยกันนะคะ ก็วางแผนเทรดนะคะ แล้วก็เทรดตามแผนนี่แหละนะคะ เศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ ในความรู้สึกเนาะ เออ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดี ถ้าไม่มีข่าวเสริมน่าจะยังไม่ all time high ใช่ใช่คุณหญิงเราก็มองเหมือนกัน ตอนนี้ในความรู้สึกเราเนาะนะคะ เอ่อ ในความรู้สึกเราเนาะ เรามีความรู้สึกว่าราคาใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว มีอาจจะมีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วนะคะ อาจจะอดทนอีกนิดนึง สำหรับคนที่ถือ sell มาหรือว่าเต็มที่นะ ถ้าเกิดว่าถือ sell มาตั้ง stop loss หน่อยนะคะ เอ่อ ตั้ง stop loss หน่อย หาจุด cut นะคะ เช่นแบบ เฮ้ย ถ้าราคาเบรก สามสี่ห้าหนึ่ง แต่ถ้า ถ้ามันจะลากจริง มันจะลากขึ้นไปอีกนะคะ มันจะลาก สามสี่ห้าหนึ่ง ลาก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 ขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วก็ให้ขา buy เทแบบมาแล้ว buy กันหน่อยดีกว่าพวกอะไรเงี้ย พอ พอพวกเราเริ่ม buy กันเยอะๆ มันก็จะลากลงนะคะ เออ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ตามสถานการณ์ของทองคำก็ลากเป็นหมื่นๆจุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วางแผนนะคะ วางแผนเทรดให้รัดกุมสักหน่อยนะคะ เออ วันนี้ทองบินวันที่สอง วันนี้น้องย่อน้อยไปหน่อยนะคะ ไม่เข้าทางเราเท่าไหร่ เราก็ sell นะแถวนี้ รอแท่ง confirm ก่อน อ่ะ <coughs> คือมันติดแนวต้านแหละ มันทะลุแนวต้านขึ้นไปหน่อยนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ โซนแนวต้านจะอยู่ที่ สามสี่ สามสี่สองสี่ ถ้าเบรกขึ้นไปได้ อาจจะต้องมีการย่อตัวลงก่อนนิดหน่อยหรือเปล่านะคะ แล้วก็ค่อยกลับตัวขึ้นไป test high ด้านบนนะ แต่เดี๋ยวรอดูสถานการณ์แนวรับจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย แล้วก็ สามสี่เจ็ดห้า นะคะ สามพันสี่ร้อย กับ สามสี่เจ็ดห้า จะเป็นโซนรับของพวกเรานะคะ อ่า นะคะ คุณหญิงบอกว่ารอ sell ละนะคะ แถวนี้รอแท่ง confirm คุณก๊อตบอกว่าถ้า break all time high ผมจะ all in เลยครับ หนึ่งร้อย เหรียญไปเลย <laughs> มันจะขึ้นไปได้ถึงขนาดไหนเนาะไม่รู้เหมือนกันเนาะนะคะอ่ะรอดูตามสถานการณ์แต่ตอนนี้เดี๋ยวสรุปแผนเทรดให้กับเพื่อนๆนะคะคือหนึ่งณปัจจุบันราคายังเป็นเทรนขาขึ้นนะคะสองนะคะถ้าเทรดตามเทรนด์รอย่อ follow buy ในโซน สามพันสี่ร้อย สามสามเจ็ดห้า ถ้าจะเทรด sell เทรดได้ไหมโซนนี้ก็น่าจะเป็นโซนที่น่าสนใจที่จะ follow sell ได้แล้วนะคะ สามสี่สองสี่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะแต่ต้องตั้ง stop loss ด้วยเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะแล้วคำถามถัดมาก็คือทำไมถึงมองว่าราคาอาจจะย่อตัวได้แล้วเพราะว่าราคาขึ้นมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน จุดแล้วอาจจะมีโอกาสย่อได้แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสขึ้นไปได้มากกว่านี้หรือไม่ก็คำตอบคือมีเพราะแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สามสี่ห้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะเทรด sell คือการเทรดสวนเทรนเพื่อนๆก็ตั้ง stop loss ไว้ด้วยละกันอันนี้คือสิ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะแล้วก็บอกแผนไปหมดเรียบร้อยพรุ่งนี้มีข่าวหรือไม่อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะพรุ่งนี้นะคะจะมีข่าวคือ existing home sale ยอดขายบ้านมือสองเหรอนะคะอาจจะให้คุณก๊อตอะมาไลฟ์นะคะอาจจะไลฟ์ในช่วงข่าวหรือเปล่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวคุยกับคุณก๊อตอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าหน้าช่วงข่าวนะมันมันมีช่วงเดียวอะเนาะแล้วเราอะไม่อยู่เราต้องบอกก่อนว่าพรุ่งนี้เรามีธุระเนาะนะคะเราก็จะมอบหน้าที่ในการไลฟ์ในช่วงค่ำคืนที่ FBS เนี่ยให้กับคุณก๊อตนะอย่าลืมนะเพื่อนๆมาตามก๊อตได้นะคะเออนะคะก็ตามนี้นะคะพรุ่งนี้เราไม่อยู่แต่ว่าวันถัดไปเราก็จะไลฟ์ปกตินะคะอ้าวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลานะคะเราจะไปละนะคะเพราะว่าหนึ่งเรายังมีพันธกิจนะคะเราจะต้องทำ อี เอ ทำ back test นะคะเพื่อที่จะเตรียมใช้ในงานสัมมนาแล้วก็เราจะต้องทำในเรื่องของ indicator เพิ่มเติมใน เอส เอ็ม ซี ให้เสร็จนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสรุปแผนเทรดเรียบร้อยหวังว่าน่าจะเป็นจบลงได้ดีแหละเพราะว่าวันนี้ในกลุ่มได้กำไรก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับเราอ่ะโอเคไปแล้วนะฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านนะคะสวัสดีนะจ๊ะขอบคุณที่เข้ามานะบ๊ายบายเดี๋ยวทำทำ indicator ทำอะไรพวกนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเต็มที่เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ยังติดค้างกับพวกข้อมูลต่างๆที่มันติดอยู่ในหัวมันต้องเคลียร์นะคะไปแล้วนะเพื่อนๆไปแล้วสวัสดีค่ะคุณก๊อตบอกว่าช่วงนี้ทนกับผมไปก่อนนะคะพี่พรีนะคะทนอะไรเออนะคะอ่ะไปละสวัสดีค่ะ